สวัสดีครับ วันนี้เรามากันที่งานไบเนียคณะอักษรศาสตร์ศิลปากร ก็เป็นงานที่จัดขึ้นมาเพื่อให้เด็กปีสี่และเด็กปีอื่นๆมาเลี้ยงส่งกันในงานจบเด็กปีสี่นะฮะ
ครับ
พวกผมก็มาก็ไม่ได้มาก็ถือว่ามาให้หมามัน
ไอ้หมามัน <laughs> ไม่ทราบว่ามีหมามาเยอะไหมครับ
โอ้ยหมาเต็มเลย
ครับ เออวันนี้คุณมาเพื่ออะไร
มาเพื่อหมาครับ
ไม้หมา
เอา เอ้ยดูสวัสดีครับนี่เราอยู่ที่งานไมเนียอาร์ตสามเก้าครับ
บายเนี่ยอาร์ต thirty-nine
ครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูงานครับว่ามีการแสดงมากมายเลยครับ
Many แอ
เอาเข้าไปดูเลยครับ
แต่งตัวเหี้ยมากอ่ะ
เอาพาไปเที่ยวงานหน่อยได้ไหม
เดี๋ยวป้าไปชมงาน
อ่าไปไปไป
ก็ต่อไปก็เป็นการฉายสไลด์ภาพความประทับใจของรุ่นนี้นะครับ
ครับผม
ก็ฉายหมามันดู
หายหมามันดูครับหมามันทำแล้วหมามันดูเอง
เออผมชอบคนกลางนะ
โอเคได้ได้ ได้โอเคสวัสดีครับขอบคุณครับ
ไอหมูแอนแท็กไปมีได้บัตรแล้ว เออ ถ่ายรูปได้ด้วยบัตรสื่อ
สวัสดีครับสวัสดีครับ ไปไหน ไม่เอาถ่ายอะ
ผมไม่พูดอะไรเลย
ซุปเปอร์โจ๊ก
ถั่วต้มไง
มันต้องมีฉายาหน่อยเว้ย
เออข้างหลังอ่ะ
ถั่วต้มพาเพลิน
เพลินนะ มันดูแบบว่ามัน ต้องดึงดูดนิดหนึ่งอะ
ต้องแบบชื่อแบบ
พาเพลินมันจะดูแบบว่าเออ
ฮาๆหน่อยนะ
เขียนคอมเมนต์ด้วยอย่ามาอย่ามาเสียเที่ยวเขียนคอมเมนต์กันด้วยเขียนคอมเมนต์กันด้วย
มึงมึงอันไหนของมึงไง
อ๋ออันโนของผมอันโน
มึงแนะนำมาบัตรบัตรบัตรเดียวเหรอ
นี่คือ นี่เดี๋ยวนี้อันนี้อันนี้ดูดูดู นี่คือ เพลงสาแก้ว สาแก้วสาแก้วสาแก้วหมายเลขหนึ่ง แนวความคิดแสดงถึงสาแก้ว
อ๋อ
เท่านั้นจบ นี่ก็สาแก้วหมายเลขสองแล้วสู้ไปสู้ต่อไปก็เป็นสาแก้วหมายเลขสาม ครับ
แล้วของคุณไหน
นี่ครับนี่นี่ของผม ครับ
ตั้งใจทำไหม
เอองั้นงั้นน่ะ
ทำถือว่าส่งให้
ก็ส่งส่งให้หมามัน
นี่แทนความรู้สึกตัวเองเปล่าครับ
เคยเคยเป็นความรู้สึกอยู่ช่วงหนึ่ง
มาตกอะฮะ
อ่า
หน้าตาเหมือนนะ
ตกครับ
ใช้ใช้รูปตัวเอง
ใช้ใช้รูปตัวเองครับ
รูปนี้เล่นเยอะไหมตอนตกเนี่ยเล่นมาเยอะไหม
อ่าอันนี้ประมาณสองจี
สองจี
ครับบรรยากาศข้างในก็คนเยอะมากนะฮะ
กูว่าแม่งเป็นกูแน่
เฮ้ย ไม่ใช่ผมครับ
โอ้ยไอสัตว์มึงประกาศชื่ออย่างนี้ได้คนนะไม่ใช่หมูแผ่น
เออไม่ใช่นี่ไม่ใช่เอ็มนี่เอ็มอรรถพล ผมเอ็มสังคมจบไปแล้ว
มางานครับพี่เอ็มได้รางวัล
พี่เอ็มยักษ์อ่ะไปถ่ายเอ็มยักษ์กัน
หวยหมา นี่ใครวะเนี่ยอ๋อไมเคิลแจ็คสันนะ
ไอเด้อ
ยังไม่ตายไมเคิลแจ็คสันยังไม่ตาย
ครับมาครับ
เออท่านผู้ชมครับนี่ไมเคิลแจ็คสันยังไม่ตายครับนี่ครับชบหรือเปล่าเออนี่ส่วนนี้ครับเจล็อกคนใหม่ครับ
ครับสวัสดีครับ
มัสโกะมันคันโมะ
คันจริงๆ
ตรงนู้นน่ะขึ้นแต่แบบ เรือด่วนมันมาจอดไง เรือนี้ก็รีบไป
โอ้ เอายังเอายัง สวัสดีครับ นี่ก็พบกับเราอีกครั้ง นี้เราพามาสัญจรแถวย่านท่าพระจันทร์นะครับ บริเวณนี้ก็คือบริเวณเรือข้ามฟากแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ อันนี้คือยอดโดมธรรมศาสตร์
ธรรมศาสตร์
ครับ ไอ้ที่เห็นไกลๆลิบๆนะฮะสะพานพระรามแปด
โอ้
นี่ฝั่งนี้ครับโรงพยาบาลศิริราชของเรา ที่ประทับของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดช
วันนี้ใครครับวันนี้
เด็กยกของ
วันนี้หมูก็มานะ
สมาลากาโต
สมากเตะ เมื่อไหร่เรือออกครับเนี่ย
ช้าจริงๆเลย
รอเรือ
รอเรือครับ
รอเรือ
รอเรือรอเรือรอลิง
รอเรือจริงๆครับวันนี้
รอเรือครับ
การคมนาคมไทยติดขัดทุกทางจริงเรือก็ช้า รถเมล์ก็ติดเรือก็น้อยคนขับแม่งก็ขี้เกียจ
เกียรติครับ
ไอ้สัตว์
โอ้นี่เรือของยาวนะครับ คนดีไม่ทำอย่างนี้
พูดได้พูดให้ฟังก็ดีว่าไงว่าไงรู้ว่าเธอรักกันจริง รู้ว่าเธอน่ะยังมีใจ รู้ว่าเขาไม่นานเกินไปกับว่าฉันที่เก่าเก่าอยากได้ยินเธอพูดใหม่อย่างที่เคยเคยแต่นั้นไม่ไปพูดอีกทีพูดอีกทีพูดอีกทีได้หรือเปล่าฉันไม่ฟังแต่อยากจะฟังมาเท่านั้นพูดอีกทีพูดอีกทีพูดอีกทีได้หรือเปล่าย้ำว่าเธอน่ะยังรักกันอยู่